ได้แล้ว ได้ตัวหนึ่ง
你又叫那了，还一了，还一叫我爸了。
这小羊外少，
你也那บรรยากาศดีง่ายแน่
没有，有活动还给到呢。
เรียสอลงยาปอนพ่อใด
หรืออะไรแต่บ้านนี้ยใจเย็นๆนะบุ
没有。你有阿头阿头，
บ้านนั่นหรอเอาท่อมันนั่นหรอ
你也好人米那没不？
เออเนี่ยยี่ไหนพี่นางไทยอยากเพลนเนาะ
你那太到啥？
ป้าไทย
ในเตรียมแล้ววังเย้า
พร้อมยาวมองนาพร้อมยาว
ออไทยคือเขา
มาละเอก็ป้าละลีฟิดีละ
ยังเนาะฮลีลาซอ
จุมลีทางใช้พอพี่บายจุมลีอังบอกอ่ะ
เช้าวันนี้ วันที่อากาศแจ่มใส แม้ว่ายังอยู่ในช่วงฤดูฝน ช่วงเวลาปิดเทอมแบบนี้ ทำให้เรามีเวลาว่างมากขึ้น เราสองคนออกจากบ้านช่วงเช้า เพื่อไปหาปลาที่ลำน้ำกันค่ะ น้ำแม่ลา หรือห้วยแม่ลา แม่น้ำสายเล็กๆ ที่มีระยะสั้น มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาไม่ไกล ก่อนจะไหลผ่านหมู่บ้านของเรา และไปรวมกับแม่น้ำลี้ที่ท้ายหมู่บ้านค่ะ ห้วยแม่ลาหรือน้ำแม่ลาแห่งนี้ ยังมีปู ปลา พอหาได้ทำอาหาร เราสองคนลองไปหากัน ดูว่าจะได้หรือไม่อย่างไรค่ะ
ได้แล้ว ได้ตัวหนึ่ง
ได้ปลาตัวแรก คือปลากั้ง ตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวเราหากันต่อไปค่ะ
หมอพี่ตายใจขึ้นได้ใหญ่อะ
เอา
ได้บอกได้ไหมพี่
เราแยกกันหาคนละฝั่ง นิว หาทางฝั่งขวามือ ส่วนปริ้นหาด้านฝั่งซ้ายค่ะ ฝั่งทางซ้ายมีต้นหญ้าขึ้นน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นรากไม้ แต่ด้านนี้เห็นมีปลาวิ่งผ่านหลายตัว
โชว์หน่อย
ปริ้นได้ตัวแรกเป็นปูเหล็กตัวน้อย แล้วก็ใส่ลงไปในข้องที่ผูกไว้กับเอว ข้องที่ใส่ปลา ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าคอง ส่วนสวิง ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า เว่งค่ะ นี่ก็ได้ปูตัวใหญ่อีกตัวค่ะ
บอกบอกสิจะบอกสิบอกหน่อย
ทดลองขวาไปเลย
ไป
สักพักหนึ่งเราก็ย้ายที่ไปทางโน้น ปลาน่าจะมีมากกว่าทางนี้
บอกมาเฉยไอ้บอกไอ้บอกนี่นี่นี่ เราบอกอ่ะเราบอก
เฮ้ยฮัลโหล
ทางนี้น้ำเยอะขึ้นแล้วก็ใสด้วยค่ะ
บ้านอ่ะ
หลังจากหามาได้ระยะหนึ่งแล้ว เรามาดูผลงานกัน
อีบอกเอาไปง่าย
อ่าเนี่ยจะมีบาดปีนี่นะบะนี่บะอันนี้อะไร
หางบอกจ้าหมูหยอ
จำแทงกลางเนี่ย
สรุปว่าฝั่งขวาได้ปลามากกว่าฝั่งซ้าย และปลาที่ได้ส่วนมากเป็นปลาสะเด็ดค่ะ เราคุยกันว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เราสองคนจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาปลาที่ได้ไปทำอาหารกัน ไปปิ้งปลา หมกปลาที่กระท่อมในสวนของลุงค่ะ ที่กระท่อมบ้านสวนของลุง ปริ้นก่อกองไฟไว้บนพื้นดิน เพื่อจัดเตรียมปิ้งและหมกปลา ส่วนนิวนำปลาที่ได้มา ล้างทำความสะอาด เราคัดเอาปลาสะเด็ดตัวใหญ่สำหรับนำไปปิ้ง ส่วนปลาตัวเล็กจะทำห่อหมก ปลาน้อยนำใส่กะละมัง ผสมกับเครื่องปรุงหลายอย่าง เช่น ตะไคร้ ขมิ้น พริก
น้องนี่เชี่ย
เกลือ ที่นำมาตำละเอียด
เอาเนาะ
แล้วนำมาคลุกกับปลาน้อย ให้ส่วนผสมเข้ากัน ห่อด้วยใบตองหลายๆชั้น มัดด้วยเส้นตอกไม้ไผ่แล้วก็นำไปหมกไฟไว้ รอจนกว่าจะสุกค่ะ หลังจากนั้นก็นำปลาตัวใหญ่มาใส่ไม้เสียบที่ทำจากไม้ไผ่ เสียบต่อเรียงรายกันได้ หกถึงแปด ตัวต่อไม้ค่ะจากนั้นก็เอาไปย่างไฟ รอจนกว่าจะสุกค่ะ
เลยค่ะหมอ
นี่เกี่ยวไว้ตอนนี้
Yeah.
เมื่อเวลาผ่านไปหลายนาที จนปลาด้านล่างเริ่มสุก ระหว่างนั้นก็พลิกสลับไปมา ระหว่างที่รอให้ปลาสุกอยู่นั้น นิวได้มาช่วยลุงจากไม้ตอก เป็นไม้ตอกที่ใช้สำหรับมัดสิ่งของ ทำมาจากไม้ไผ่ในป่า แล้วนำมาตัดเป็นเส้นๆ จากนั้นใช้มีดผ่าเป็นเส้นบาง ลุงบอกว่าจะใช้มัดฟ่อนข้าว หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้ว
ชื่ออะไร
นิชา
นิชาเด็กหญิงอะไร รู้ไหม เด็กหญิงอะไร
วรดาปฏิมันตา
อ๋อวรดาเหรอ เรียนอยู่อนุบาลอะไรเนี่ย
อนุอนุบาลสอง
อนุบาลสองเรียนกับครูอะไร
คุณเอก
เรียนโรงเรียนอะไรรู้ไหม
ไม่สลี
ไม่สลีครูใจดีไหม อืม อยากไปโรงเรียนหรือยัง
อยาก
อยากแล้ว
ตอนนี้ปลาคงใกล้สุกแล้วค่ะ
要不
ยาฮูเจ้าหมูเยา
ก่อนที่ห่อหมกและปลาปิ้งจะสุก
要不结束呀，那个
เราได้มานั่งเฝ้าเตาอีกครั้งค่ะ
呀，
ใช่แล้วมันไม่เนี่ยนี่
我我不老了的，
<laughs> นานแล้วแม่ยะ
一万块的一万，一年没掏个，没掏个，到里浪了呢。
<laughs> นานแล้วบอกอะไรนี่ที่นางต้าหลังเช้าไหม
你去哪去浪海？
เอ้ย
哎。
นานแล้วสิ
mòn chỉ nào nó một khô ba nó mẹ nè nó là chỉ nào chỉ là hai lần thế
เออเออเขาที่หลังบอกสันเนี่ยหลังที่ไม่เจอแต่ยาป่ะ
kiểu thì vui chả vui chả ai àในนี้บ้านปีนี้ได้หรอ
บ่ใช่เลยนางบาลาย
ยาพูจีแม่ละแม่
โอ้นาวนี่นี่บายนี่บายชินี่
นี่ไปยาลูดูนี่เด้อ
โอ้ยจีนี่บายน่าเลยใช่ไม่เลยเสียเยใช่แกยาหูอ่ะ
กูจะว่าจะการมันตีแล้วนะยาเลย
เมื่อปลาสุกได้ที่ ได้ยินเสียงลุงตะโกนบอก แล้วเราก็เก็บมาจัดแจง นำมาใส่ในขันโตก แกะห่อหมกปลาออก กลิ่นหอมเชียว แล้วก็แกะปลาปิ้งจากไม้เสียบ เป็นเมนูพื้นบ้าน อาหารจากลำน้ำ กินพร้อมกับข้าวเหนียว อร่อยแบบบ้านๆเลยค่ะ
อืมอืมง่ายแหละอุ้ย
ที่บ้านนี่ทานข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวย
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวค่ะ
อืม
ช่วงบ่ายของวันเดียวกัน จะพาไปเที่ยววัดบ้านเพื่อนค่ะ
เออในคลาวชี ลีลีลังทากามเบลวาหูขั้วเนาะมันเนาะ โอเคโคโควาหูขั้วเขาผมลีลังเลยโคเดี๋ยว
ลียูจะรีบะหรอ
คลาวได้หรอแต่งตัวไว้
ชุดกระเหรี่ยง
ช่วยกันเลียงมาเนาะ ในทอน้อยสอถุย สีแน่กูปะเหรอ โคโคแม่จิลีลังทอน้อยยี่หลังนะไว้เหมือนเนาะจะมาให้นะครู อยู่ใต้ ไม่ทอน้อยจะมาให้นะครูก็หลังชอยาไว้ มัว อันทอวาอ้อชี เอออยู่อันกันโซวาโจ อยู
ยู
่ ปีหนึ่งปีเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาแถวนี้เลยเลย
ถึงเราลองที่เขาอยู่เสาอยู่เสากับใครไม่รู้ลองที่ได้ว่าช่างพี่จานไทยจีเดี๋ยวเราแต่งน่ะเลยใครยี่วอน่ะเลยแบบมันเซียนอะไรไงไม่ได้ยายจะได้เซียนละ
พี่
เออเออแกแล้วพี่แกพี่พี่เนาะไอ้ยี่ล่อล่อใครอ่ะมันใครยี่วอจะมาให้หมูแก ยายง่ายยายงอเลยเอากระทะยายเอาอี
น้องโทรของขวานน้องสอนไม่แย่อยาก
เออเออ ฮัลโหลยูนี่แย่ยาวพนเอากระทะไทยนาละกะเลย เออบุลอมันหอยกะ เออเออเอากระทะพี่เหรอเออ
ไม่เจได้เจ
แจจีมท้องเหรอโจ
อ่ะ
เนี่ย有无，行啊了，捧个太阳有。
ยิ้มคือเพื่อนของเรา เพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันที่โรงเรียน
สุดท้ายเลยจะล้อมัวอ่ะ
พอดีบ้านของยิ้มอยู่ที่นี่
จีหลังโลที่กลายจีหลังโลใช้นอกว่า
จะให้พาไปเที่ยวชมวัดของหมู่บ้าน
เดี๋ยวบอกก็เลยแกมีสุดจานที่อ่ะ
เก้าผมให้เพื่อนก่อน
จะรอนาย
จะได้เรียบร้อย สมกับไปวัดค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่เราได้
แง่หน่อยแง่ไม่ได้ไม่จะว่าเลยนะ
อย่าอย่าได้อยู่ใต้ว่ากันมาจ้ะ อืม
ไม่ว่าไปเล่นเลย
บาร์ว อยู่วัดลอยเนาะเมื่อกี้พะแหลมอ่ะดีรอ
จะจะแพ้เนาะอาหายเว้ ครูบาศรีวิชัยแม้และโลกปีสองสี่ห้าศูนย์ยาว
ยีง่าแน่
กีกระแส
อ๋อใจใหญ่อยู่เนี่ยยี่เลย
แพ้ยายอ่ะ
ว่าโลดยีปาเกี่ยวคนหลีทางโลกเนี่ย
สิแปะอวิวกีกระแส
ยูโลนเมวาเนี่ย
แวดอยกวางคำ
พี่นอบายุ
แวตุงซาแว
เอแม่อเมน่าตูซาวางแล้วเนี่ย
ตองค่อยใช่แว
อ๋ออ๋ออ๋อพี่ประเดี๋ยวพงลีทางชาวบอไฟกูเน่กูเน่หน่อยยะ
อ๋อ
แม่แกทางแม่กาชะ
กากระแสเหรอกินนี้ได้เกตหลอง
เนลีทางบ้าชีนี่
ลีทางตัวพ่อแต่พ่อ นัซื้อลีไดเกของเธอเถอะ
ทื่อเธอน่ะเหรอ
แบบโบราณข้ามพายพองถ่ายดูข้ามพายโลกไม่ในเอกเว่
อ๋อ
นัซื้อแบบเถอะพองเก้แม่บองเลียนแบบแบบกลองแต่พอนานถ่ายคูแบกสร้างแวเลีย
อ๋อ มองดอแม่ให้อีกนะจำลีทันดีแล้วแค่ไหนอยู่ตายไม่ได้แม่เก็ตไทยดอกเขาอยู่ไทยโซ่น่ะ
แต่จะเลยนิ้วยกควาย
ไม่ใช่แม่ให้อีกนะแม่นำลี
โอ้ทำยังไงสมองมันสักอย่างก็สมองแค่หันเนี่ยเขา
อยู่ว่าลพลุยนอหมู่คนในนอบางงาพี่ผมแห่ถึงอ่ะไปดูนั่นเนี่ย
อ๋อแม่อะแท้แท้แอหรอเธอกาเนี่ยอ่ะเอในเดาหนูเก
ควาชิบาซอมาอ้อเลยละกะ
โอโอโกในล่ะ
อ๋ออ๋อ
หลังจากที่เดินชมวัดกันทั่วแล้ว ยิ้มก็พาเราเดินมาที่สะพานไม้
พลังแกเท่า
ที่ถนนหลังวัด
ทางแบง
ยิ้มบอกว่าสะพานนี้ ชาวบ้านร่วมมือกันสร้างขึ้นเอง เพื่อเป็นทางรถยนต์ผ่านไปมา ระหว่างบ้านสันดอนมูล ไปบ้านหัวขัว บ้านดง
แล้วในทางเศร้าแม่ในทางสร้างเยอะล่ะ
อ๋อนี่หนึ่งแก้สีพี่พงมาเนาะ
ถ้าเออพ่อแม่ที่ผ่องพดูล่ะ
อ๋อ
ไอเสือนิ้วป้าเฮียพ่อแม่ทองเนาะ
อ๋ออ๋อผมก็แล้วหมายพี่เปลี่ยนวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดนั่นเหรอหมอ
อ่า
เส้นทางลัดเลาะผ่านทุ่งนา โดยเจ้าของที่นาสละที่ดินทำเป็นถนน เมื่อก่อนถ้าจะไปมาระหว่างสองสามหมู่บ้านนี้ จะต้องอ้อมตัวอำเภอทุ่งหัวช้าง ระยะทางหลายกิโลเมตร แต่เดี๋ยวนี้ไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
จะขอโทษพี่บานเมย์เราจะตั้งใจมากเลยอยู่ข้างในไม่ว่านแหละ
แวไงพอ
โลนะบอก
แวนอพดู
ฮลีท่านแล้วก็ข้อจ้ามีเหี่ยวแน่หมอเดออค่ะ
แฮเรียฮลีทางเศร้ามีเนาะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ทำกันเองในช่วงเวลาว่าง เรื่องเล่าสั้นๆ ในวันปิดเทอมของเราสองคน ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ ร้านสล่าร้อยแปด ผู้สนับสนุนการถ่ายทำ สนใจสินค้าหัตถกรรมล้านนา ติดต่อสั่งซื้อหรือสั่งทำได้ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ ทริปนี้ได้รับการสนับสนุนการเดินทางโดย สิริพรผ้าไหมยกดอกลำพูน สนใจผ้าไหมยกดอกทอมือ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ